ว้าว
Happy Birthday นะจ๊ะพลอยใส
Happy birthday
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง แต่พี่แมนเรียนแบบสิ
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
ก็วันนี้เป็นวันเกิดน้องสาวนะจ๊ะก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เป็นสาวสวยขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วก็ขอให้งานเข้ามาเยอะๆนะ แล้วก็ทำสิ่งใดสมดังปรารถนา ขอให้สมหวังทุกเรื่องเลย สวยวันสวยคืนเงินเข้าเยอะๆนะจ๊ะ
ครับสำหรับพี่ก็ขอให้ ปีนี้มีความสุขมากๆให้งานเยอะๆนะแล้วก็
งานหาย
เอา <laughs> แต่งงานมาให้พี่บ้าง
แต่งงานมาให้พวกพี่บ้างพวกพี่แก่แล้ว
เดี๋ยว
<laughs> นะ ช่วงนี้กลับมาเป็นรึมๆเลยก็ขอให้มีงานเข้ามาอีกเรื่อยๆนะให้เล่นละครเยอะๆขอให้
ได้
อีกหน่อยมีผลงานออกมาให้เราได้ดูกันนะให้แฟนๆคลับได้ดูได้รักได้ขอให้แฟนคลับรักเยอะๆนะพี่ๆรักน้องเยอะๆนะน้องน่ารักมากจริงๆแล้วก็ นะขอให้สุขภาพแข็งแรงจะได้ทำงานได้เยอะๆแล้วหาเงิน
ได้ค่ะรุ่งรุ่งเรืองเรืองไปด้วยกันนะจ๊ะ
ครับบ๊ายบาย
Happy Birthday
ใสมีความสุขมากๆเก่งอยู่แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่รัก แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสุขภาพแข็งแรงสู้ๆสันต์วันเกิดนะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่พลอยสายขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้สมหวังกับทุกๆเรื่อง การงานการเงินความรักขอให้สมหวังกับทุกๆเรื่องเลยค่ะ แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้มีแต่คนดีๆเข้ามา ขอให้มีแต่คนจริงใจ แล้วก็รักพี่พลอยใสนะคะ คิดถึงค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่พลอยใสขอให้พี่พลอยใสมีความสุขมากๆมาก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 ยิ่งขึ้นไปนะสวยๆรวยๆมีตังค์แล้วก็มาแบ่งน้องเนาะแล้วก็ ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกอย่างเลยนะคะไม่ค่อยได้เจอกันเลยอะช่วงนี้แต่ว่ายังไงก็คิดถึงนะจ๊ะ นะมาหากันบ้างได้นะ ตลอดเวลา คิดถึงอ่ะเนาะโอเคเอาเป็นว่า มีอะไรคอมเมนต์มาแชทได้นะเราเป็นกำลังใจให้แล้วก็จะอยู่ตรงนี้เสมอ
วันเกิดพี่พลอยใสนะครับก็ ขอให้พี่พลอยใสมีความสุขมากๆในวันเกิดปีนี้
เสียงตอบรับ
รวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เป็นเพื่อนน้องคนนี้ตลอดไปก็ไม่เลิกกันนะเลยก็ถ้า
น้องอยากอวยพรหนูใช่ไหม
มีใครอยากมาเที่ยวด้วยกันก็ อย่าลืมน้องคนนี้นะ
น้องไม่ลืม
รักทุกคนนะคะบ๊ายบายจุ๊บ
จุ๊บ ความผูกพันความห่วงใย หากวันไหนที่เธอผิดหวังไม่เหลือพลังก้าวไป ฟ้าที่เคยสดใสมองไปไม่เห็นดวงดาว
มีแต่รูปร้องไห้
วันที่เธอเจ็บปวด
ตายละ
ทุกเรื่องราว ทั้งท้อทั้งเหน็บหนาว
ขี้แยจัง
จะมีฉันยืนอยู่ตรงนี้แค่หันมามองที่เก่า ฟ้าที่ไม่มีดาวยังคงมีแสงรำไร เมื่อที่ฉันไม่เปลี่ยนอีกนานสักเท่าไร ไม่ว่าเธออยู่ไหนให้กลับมา ถ้าเธอเจ็บจนไม่ไหว เมื่อไรที่พ่ายแพ้ ที่มีคือรักแท้ แค่เธอมองกลับมา ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ จะเป็นคนเช็ดน้ำตา มียิ้มให้เธอทุกเวลา ถ้าเธอเหนื่อยล้า ให้ฉันรักษา ใจ จะวันนี้หรือจะวันไหนที่ไม่มีคนเลี้ยวแล หรือถ้าเธออ่อนแอจะเตรียมความรักไว้ให้ เธอไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องการอะไรกลับคืนมา ถ้าเธอเจ็บจนไม่ไหว เมื่อไรที่พ่ายแพ้ ที่มีคือรักแท้ แค่เธอมองกลับมา ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ จะเป็นคนเช็ดน้ำตา มียิ้มให้เธอทุกเวลา ถ้าเธอเหนื่อยล้า ให้ฉันรักษา ใจ เหมือนดาวแสนไกล ไม่เห็นก็รู้ในใจอยู่ที่เดิม บนฟ้าฟ้า ถ้าเธอเจ็บจนไม่ไหว เมื่อไรที่พ่ายแพ้ ที่มีคือรักแท้ แค่เธอมองกลับมา ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ จะ
เพลงของใครกันบ้าง
น้ำตามียิ้มให้ เธอทุกเวลา ถ้าเธอเหนื่อยล้า ให้ฉันรักษา ใจ ให้ฉันดูแล เธอ ยังรักเธอเหมือนเดิม
แอบไปเห็นมาแหละมีแบบให้กำลังใจโดยที่ไม่ต้องแท็ก <laughs> สะดุ้งเลย ใจของลง